ดู คุณยายฮอลลี่แอบขโมยลูก มานี่ฮอลลี่จะมาเอาลูกไปแล้ว ดูสินั่นน่ะ เอาไปแล้วฮอลลี่ ทำอะไรนั่นน่ะ
ทำไมตัวนี้ตรงตัวแรกเลยที่มันที่เธอลากไป ดิหางให้กันอีกนะ
โอ้
แม่มารับเขาเหรอ
คุณยายมารับหนูไปแล้ว แอบขโมยลูกเข้าไปเฉย คุณยายฮอน
ไปอีกแล้ว จะออกมาอีกแล้ว
ออกมาลูกออกมา
ดึงดึง ดึงไว้ เข้ามาลูกเข้ามา ดึง โอ้ย
คุณยาย
ทำเบาๆนะเขาค่อยทำได้อีก
ยายฮอนทำไมยายฮอนทำอย่างนั้นล่ะคะนั่นน่ะ
ลูกเขาเขาก็
คุณยายฮอนอยากมีลูกเหรอคะ
ทำหมันฉันทำไม หึ
โอ้ดูดิเอาเอาขาเขี่ยไว้ไม่ให้ออกมา
เธอทำหมันฉันทำไม
เอา เอาคุณยายเอาเอาเอาคุณยายฮอน